หลังจากดูขั้นตอนการติดตั้งชุดซ่อมเขี้ยวล็อก ไมล์จักรยานนะครับ ที่ทางร้าน ร็อคลีไบค์ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายเหมือนกับอของ Dog Ear จี พี เอส ตัว Dog Ear จี พี เอส ที่เป็นวัสดุอลูมิเนียม ทางร้าน ร็อคลีไบค์ ก็มี จำหน่ายนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ นี่นะฮะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ แข็งแรงนะครับ กาวทำงานเรียบร้อย ยึดน็อตห้าตัวให้เลยนะครับ นี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปุ่มเปิดนี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีปัญหา อ่า ก็ตรงนี้เราทำด้วยความชำนาญนะครับ นี่นะฮะ ก็ ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยตามที่ได้แจ้งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ชุดซ่อมจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่นะฮะ อ่า ก็เวลาปัจจุบันนะครับ ทำงานได้ตามปกติ ปุ่มเลื่อนลง นี่นะฮะ เสียงลำโพงก็ยังทำงานนะครับ เลื่อนขึ้น อันนี้นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหา นะครับ อันนี้ปุ่ม อ่า อันนี้ปุ่ม เปลี่ยนเพจนะครับ นี่นะฮะ อ่า ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ติดตั้งให้กับลูกค้าหรือลูกค้าจะซื้อไปติดตั้งเองนะครับ นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ น็อตจะจมลงไปทั้งหมดอยู่ใต้ ชุดซ่อมเขี้ยวล็อคไมล์จักรยานที่หักนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับในการบิดแล้วก็จะติดนะครับ ก็ต้องถ้าซื้อไปติดตั้งเองก็ต้องขันให้จมแบบนี้นะครับ ก็ระวังเกลียวรูดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ